ครับสวัสดีครับพี่น้องสำบายดีสุขุสุขคน มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้พาขึ้นเขา <laughs> พาพี่พาน้องมาขึ้นเขา มาถ่ายบรรยากาศเทิงเขาอีกแล้วมื้อนี้ บรรยากาศ โจทย์พี่น้องโจทย์โจทย์โจทย์ โจทย์ใหญ่โจทย์ใหญ่พี่น้อง เรื่องหลาย เบิ่งดินเบิ่งหญ้าเนี่ยพี่น้อง ดินหญ้าตายแรงแห้ง พี่น้องเอ้ย ให้พี่ให้น้องเบิ่งบรรยากาศเทิงเขา เป็นเดินเป็นเดินเนาะพี่น้อง บรรยากาศ บนเขา เบิ่งแรงแห่งสำได้พี่น้องเอ้ย กระเจียว เนาะ กระเจียวแดงพี่น้อง กระเจียวแดง พี่น้องเบิ่ง มันเฉามันเหี่ยวพี่น้องเอ้ย นอนว่ามันแรง กระเจียวกระเจียว ต้นขะเมาต้นเมาต้นเมาพี่น้อง ต้นเมา ต้น ขะเมา ต้นน้อยอยู่จะเกิดโดนแล้วละ งัวควายกินเนี่ย ดอกสวยๆพี่น้องกระเจียวแดง กระเจียวแดง กำลัง เป็นหนุ่มเป็นสาว น้องเอ้ย อะละอะลายไปพี่น้อง เกิดเป็นยอมยอมไป เนาะ เหลือแรงเหลือแหง นี่ก็กล้วยไม้ มองยึดเหนี่ยวมองเพิ่งผ้าอาศัย ตายล้มลง โอ้ยพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดจังได จักสิเฮ็ดแบบใด ต้นเพิ่นอาศัย อยู่นี่ก็ เป็นต้นบักหมอ แต่เพิ่นก็ ตาย เหลือแต่กล้วยไม้เนาะพี่น้อง เห็นแต่กล้วยไม้ หาเพิ่นผุเพิ่นพังไปนี่ก็จักสิไปอยู่จังไดล่ะเนี่ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่คือธรรมชาติ ธรรมชาติล้วนๆพี่น้อง เอา สักน้อยออกดอกมากอะ นกหนูปูปีก กินแล้วก็ไป มุ่นไปยังต้นอื่นก็ไปงอกอยู่ต้นอื่นพี่น้องอันนี้โจทย์ใหญ่โจทย์ใหญ่ โจทย์ใหญ่ เบิ่งลำ เบิ่งลำต้นมันพี่น้อง ที่ว่า ฮักหลายแอคคอเดียนตัว เบิ่ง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  เออ ตายไปน้ำเกิดใหม่ไปน้ำ เนาะ ถึงคนพองงัว นี่หมากอีหยังนี่พี่น้องหูบ่เนี่ย รู้บ่เนี่ย ใครรู้บอกด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> ผู้ขานี่บ่ฮู้เด้เนี่ย แต่ว่าดอกงามงามพี่น้อง เกิดอยู่กับนอ โจดป่าโจด ตะขบน้ำ ยังต้นน้อยอยู่เนาะ ต้นใหญ่เพิ่น อันนี้ก็ต้นใหญ่เพิ่นพี่น้องผมพาเบิ่งต้นใหญ่ หน่วยก็เบิดก็ว่ายไปและละ ขึ้นมาบ่ทันช่วงมัน ต้นตะขบน้ำพี่น้อง เบิ่งน้ำเพิ่นน่ะ เป็นตาย้านบ่ น้ำตะขบ บ้านเฮาเอิ้นบักเบน เนาะ เอิ้นต้นบักเบน ภาษากลางภาษาไทยเขาเอิ้น เขาเรียกว่าต้นตะขบ เนาะ ต้นตะขบ หรือบ้านเฮาเอิ้น ต้นบักเบนพี่น้อง <laughs> ผู้บางคนบ่ฮู้นะครับ ผู้บางคนบ่ฮู้ต้น แม้กระทั่งหน่วย หรือว่าผลสุกมันนี่หน่วยสุกมันเนี่ย ก็ยังบ่ฮู้ เนาะพี่น้อง ผู้บ่ฮู้ก็คือบ่ฮู้เนาะ คันบ่บอกบ่กล่าวก็บ่รู้ เด็กน้อยนักเรียน สมัยเป็นเด็กน้อยนักเรียนโว้ย หลายพี่น้องบ่หาจะได้มาไกล ตะขบเหมือนกัน สนุกกินเลือกกินต้นที่หวานหน่วยใหญ่ พี่น้องอันนี้กลางเดิน เป็นติดป้ายหยังไว้นะ พาพี่พาน้องไปเบิ่งกันนะ ป้ายอะไรจ้า โอ้ ขึ้นป้าย ป่าชุมชนเขตป่าชุมชนพี่น้อง เออ หน่วยงานเพิ่นมา ขึ้นป้ายไว้ อยู่กลางเขาเด้อพี่น้อง เพิ่นปักป้ายเป็นแนวตลอดพี่น้อง ปักนำทางงัวทางควายนี่ล่ะคนก็เที่ยวทาง เดียวกันงัวควายก็เที่ยวทางเดียวกัน เพิ่นสิปักไปเป็นสายไปเรื่อยเป็นระยะไปเรื่อย เขตป่าชุมชน อนุรักษ์ซอยกันพี่น้อง เนาะเหลือหน่อยละต้นไม้บ้านเฮา อีกบ่โดน ถ้าเฮาบ่อนุรักษ์ซอยกันรักษาซอยกัน ก็จะกลายเป็นเขาหัวโล้น ย่านบ่พี่น้อง เขาหัวโล้น บ่มีห่มมีเงา ต่อไปก็ต่อมาก็สิ กลายเป็นแล้งเป็นแห้งเนาะ บ่มีต้นไม้ เฮ็ดให้อุณหภูมิ มีแต่ความร้อนบ่มีความชื้นพี่น้อง หาความชื้นไม่มี มีแต่ความร้อน นี่คือเดิน ชาวบ้านเอิ่นว่าเดินยาว เป็นเดินยาวเนาะพี่น้อง ถ้าในหนึ่งก็จะเอิ่นว่าละหอก เอิ่นละหอก กับบ่ผิด เอิ่นเดินกับบ่ผิด กลางๆเขาก็จะเอิ่นว่าเรียกว่าละหอกเป็นละหอก เนาะ นี่คือบรรยากาศ ของละหอกของเดิน เรียกกันว่าละหอกยาวเดินยาวพี่น้อง ยาว เที่ยวยาว เป็นตกเป็นออกพี่น้อง ที่เห็นอยู่นี่ คือตะวันออกพี่น้อง เดี๋ยวนี้ ตะวันใกล้จะตรงหัวแล้วพี่น้อง ใกล้สิเที่ยงแล้ว เป็นหยังค่อยพาขึ้นเขามาพี่น้อง มื้อนี้ตั้งใจ ว่าสิมาหาบักข้อ ไปกินสมกินเสียว มาแล้วผิดหวังพี่น้องเอ้ย นี่จะแม่นห่างท้องใส่ไข่แล่น แล่นก็แล่นแม่ก็ไข่แน่แล่นแม่ไข่ก็ไข่แน่ แล่นบ่เป็นแล่นขี้โผ <laughs> เป็นว่าห่างท้องใส่ไข่แล่น บัดได้แล้วเพิ่นแม่นแล่นขี้โผบ่แม่นแล่นแม่ไข่ เฮ็ดจังไดพี่น้อง มันบ่มีก็กลับตัวเนาะ แต่เก่า <laughs> คันบ่มีก็ต้องกลับ ทุกปีดกดกพี่น้อง หน่วยนี่ บ่ธรรมดา อันนี้ หนาม หนามหยังพี่น้องหูบ่ เนี่ย หนาม บ่แม่นหนามคัดเข้าเด้ หนามกระทิ่ง หนามกระทิ่ง ปลาบักไง เออ เป็นปลาหนามกระทิ่ง โดยเฉพาะ บ้านเฮาสิเอิ้นว่าหนามกระทิ่ง เนาะ กลางๆเพิ่นก็สิว่าหนามกระทิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ มีอะไรมั่ง อันนี้แต้วพี่น้อง แต้วแดงนะ สังเกตเบิ่งพี่น้อง แต้วเลือดเนาะแต้วเลือดแต้วแดง อันนี้กินบ่ได้พี่น้อง กินไม่ได้ทานไม่ได้นะจ๊ะ นี่เป็นแต้วเลือด บ้านเฮาเอิ้นผักติ้ว ผักติ้วเลือด ยังค่อยเอิ้นว่าผักติ้วเลือดผักแต้วเลือด เพราะ ยอดเพิ่นขึ้นยอดแดง อันตรายพี่น้อง ถ้าพี่น้องกินก็คืออันตราย แต้วหยังถึงกินได้ แต้วขาวพี่น้อง แต้วขาว ยอดมันที่ขาว เนี่ยที่ค่ายสีเนี่ยเนี่ย ยังพี่น้องเห็นอยู่เนี่ยเนาะ นี่นี่นี่คือสีที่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 กินได้ แต่ขันออกแดงกินบ่ได้พี่น้องคนละสายพันธุ์ตระกูลเดียวกัน แต่ต่างที่สายพันธุ์พี่น้อง เป็นไม้ตระกูลเดียวกันแต่คนละสายพันธุ์ อันนี้กินบ่ได้ทานบ่ได้พี่น้อง คันเป็นผักติ้วมอน ยอดขาว สิกินได้พี่น้อง แต่ป่านี่บ่มี หายากแล้วคุมื้อนี่ หายาก ที่นี่มีแต่ผักติ้วเลือด ผักแต้วผักแต้ว บนเขานี่ก็เหลือบ่กี่ต้นนับต้นได้พี่น้อง บ่น่าจะเกินสิบต้นเด้อ พื้นที่บ่แม่นน้อยๆตารางกิโลเด้พี่น้อง บ่แม่นน้อยๆตารางไร่เด้ แต่ รู้สึกว่าสิหายาก เครือหยังเนี่ย พี่น้องฮู้บ่ บ้านพี่บ้านน้องเอิ้นคือกันบ่ บ้านผู้ขา เอิ้นเครือ ใส่ตัน ก็เอิ้น เอิ้นเครือบักหลอดก็เอิ้น ผู้เฒ่า สมัยก่อน เพิ่นก็สิเอาเครือนี่ล่ะ เครือบักหลอดเครือใส่ตันนี่ล่ะไปเฮ็ดบักหลอด เพิ่นจึงเอิ้นว่าเครือบักหลอด ไปตัด น้ำคอมันเนี่ย น้ำป่องมันเนี่ย ตัดน้ำคอมันจังซี้เพิ่นสิเลือกเอาตัวงามๆมัน ตัดน้ำคอมัน เอาไปเฮ็ดหยัง เอาไปเฮ็ดหลอด เอิ้นว่าบักหลอด จังไดจึงเอิ้นบักหลอดเพิ่นก็เอาไป ปั่นไหมปั่นด้าย ใส่ ยามเพิ่นสิทอหูกตำหูกเนาะ <laughs> ผู้เฒ่า เก่าเฮาเพิ่นเฮ็ด เนี่ยต้นนี้ตายเนี่ยต้นไม้ตายต้นนี้รู้สึกว่า เป็นต้นหนามแทงพี่น้องบ่แม่นต้นบักหมอ ต้นหนามแทง มันแล้งสาเหตุที่ตายก็คือมันแล้ง แล้งทุกปีทุกปี พอ ลาลามา จังมามีฝนพี่น้อง ฝนกลับ จังมีฝน เดือนสิบเอ็ดสิบสองจังมีฝน ช่วงเดือนเดือน เดือนหกก็มีแน่พอได้ไถ ฮอดเดือนเจ็ดเดือนแปดมาแล้งพี่น้อง แล้งเข้าฮอด เดือนเก้าก็มีเดือนสิบก็มี นี่ก็เข้า สิงหาแล้วยังบ่ทันนี่มีน้ำมีหนองพี่น้องเขาก็เหี่ยวก็ ตายละส่วนหลาย ตาเหลือตนพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังได ธรรมชาติ แต่งบ่ได้ คันแจงได้อยากเอาเสียกไป ผูกมาลงไว้ให้ไว้หน้าตัว <laughs> เนาะ คือเสียกยาวๆไปผูกมา ไปผูกจองมาไว้หน้าไผ่หน้ามัน <laughs> เมืองป่าสูงโพดพี่น้องโอ้ยจะแม่นมันอยู่สูง ฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ แรงโดนอยู่พี่น้อง เบิ่งล่ะ นี่จะล่มจิ้วจิ้วพองแดด ล่มพร้อมแดดนำ โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ้านเฮา หากินยากหากินลำบากแล้ว ครับพี่น้องเข้ามา เบิ่งมาชมกะอย่าลืม เป็นกำลังใจให้ พอได้เฮ็ดต่อไป หาแนวมาให้พี่ให้น้องเบิ่ง ผมคนมักถ่ายครับ เห็นหยังก็อยากถ่ายอยากให้พี่ให้น้องเบิ่ง อยากให้เห็น เออยุคนั้นสมัยนั้นเป็นจังสั้นจังซี่เด้อ เออ พอมาฮอดลูก ฮอดลูกฮอดหลาน ก็สิได้รู้ว่า มีข้อมูลอยากเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ นี่พี่น้องหน่วยมันหน่วยบักตะคบ หรือว่าหน่วยบักเบนพี่น้อง เนี่ยหน่วยสุก ต้นมันแคะมันแกน มันหน่วยบ่ใหญ่ หน่วยสุกพี่น้องโอ้ยล้นซ้ำโอ้ย เนาะ เหลือแรงเหลือแห้ง หันปีใดฝนดี สังเกตง่ายครับบักเบน บักตะคบน้ำนี่ ถ้าปีฝนดีนี่ สิหน่วยใหญ่พี่น้อง นี่บ่แม่นบ่แม่นหน่วยน้อยจังซี่เด้ต้นเดียวกันแต่ แต่ปีใดฝนดีเนี่ย มันจะให้ หน่วยใหญ่ ให้ลูกใหญ่เนาะพี่น้อง ปีใดแล้งก็สังเกตได้ง่ายๆก็คือ จังซี่ล่ะ เอ๊ะจังใดใดก็บ่ใหญ่ เพราะ น้ำท่าบ่อุดมสมบูรณ์ เกิดจากความแห้งแล้งพี่น้อง มากับไผ มากับคู่ใจ คู่ใจเด่น <laughs> พาเพิ่นลุยเขามื้อนี้ พาลุยเขา คู่ใจหลังจากไปซื้อเฟือง เฟืองสตาร์ทมาใหม่มาใส่ให้โอ้ดีคัก ชึ่ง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 เลยฟิวชึ่งฟิวชึ่งเลยพี่น้อง เอาละเนาะพี่น้อง สมมาพาควร มื้อนี้ ฝากพี่ฝากน้อง มีแนวมาให้เบิง เดี๋ยว สิหาแนวมาให้พี่ให้น้องเบิงอีก สำหรับมื้อนี้สมมาพระควรแล้ว ให้อยู่ดีมีแห้งสำบาย สุขคู่สุขคน ความเก็บอย่าได้ความไข่อย่ามีให้สุขีสุขขังมีตัง ใส่กันทุกทวนหนาเด้อ สำบายดี สวัสดีครับ